สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากแม่นรินบารมีมหาเฮงมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ แม่นรินฟันเม็ดเดียวเลข สามแปดหก สามารถตัดคู่ได้เลข สามแปด สามหก และ แปดหก ครับ ใครชอบเลขไหนตอนเช้าไปซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ